สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับคลิปนี้นะครับมาปิดท้ายกันกับล้อแฟชั่นตัวนี้นะนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแฟชั่นลาย TE สามสิบเจ็ดนะครับตัวนี้เป็นขอบสิบแปด นะครับล้อนะครับกว้างเก้าครึ่งกับสิบครึ่งมีคู่หน้าหลัง นะครับเน้นว่ากว้างเก้าครึ่งกับสิบครึ่งนะ ใส่กับรถกระบะตัวเตี้ยเท่ๆเลยนะครับได้แทบทุกรุ่นตัวสูงก็ใส่ได้ นะครับตัวนี้นะครับเป็นสเปคหกรู หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด ใส่ ดีแม็ก ตัวเตี้ยได้นะครับใส่ ดีแม็ก ตัวสูงได้ใส่ไททันปาเจโร่ได้หมด Fortuner อะไรได้หมดนะครับวีโก้ใส่ได้เอาง่ายๆล้อตัวนี้สเปคกระบะ นะครับเก้าครึ่งกับสิบครึ่ง นะครับลาย TE สามสิบเจ็ด ล้อตัวนี้นะครับผมเคยดูแล้วเป็นงานทั่วไป นะครับแต่เบิกใหม่ก็หลายพันอยู่นะครับซื้อร้านเราก็ save งบลงไปได้เยอะล้อบางรุ่นนะครับผมเข้าใจลูกค้าบางท่านน่ะในช่วงเวลาของมันน่ะบางทีอาจจะไม่พร้อมไม่สะดวกไม่ได้เปลี่ยนตอนเนี้ย มันเลยคาบเกี่ยวช่วงเวลามาแล้วที่เขานิยมอ่ะพูดกันตรงๆความหรือว่าบางทีอาจจะได้จังหวะที่เขาถอดนะถูกไหมครับมาเจอร้านเราเนี้ยราคามันไม่แพงแล้ว นะครับราคามันถูกลงเช่นตอนนั้นท่านไปเล็งไว้ชุดหนึ่งประมาณหมื่นกว่าบาท ล้อเปล่าตอนนี้ท่านมาแตะได้ในราคาหมื่นหนึ่งหลักพัน นะครับก็ถือว่าโอเคนะนะครับผมถ้าถามผมนะถ้าเกิดเราอยากได้นะครับและราคามันถูกลงก็ถือว่ารับได้เหมือนเราเล่นรถเก่าอ่ะ นะครับรถตอนนี้มันก็แพงอ่ะ นะครับถ้าไปออกศูนย์แต่พอผ่านไปสี่ปีปุ๊บรุ่นเดียวกันที่เราต้องการนี่แหละแต่มันถูกลงแล้ว นะครับเราไปซื้อตอนนั้นก็ได้นะครับตอนนี้โอกาสมาแล้ว นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อคร่าวๆนะครับหลังล้อคร่าวๆก่อน นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อสิบแปดกว้างสิบนิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สามสิบ นะครับออฟเซ็ตใกล้ศูนย์ล้อจะยิ่งยื่นออฟเซ็ตไกลศูนย์ล้อจะยิ่งหุบ นะครับก็คือว่าค่าออฟเซ็ตเขาเอาไว้ดูกันตรงนี้นะ นะครับถามว่าไม่มีบอกมีไหมมีนะครับผมล้อบางล้อให้ไปลุ้นเอาเองนะครับผมแต่ว่าล้อตัวนี้ยังมีบอกเรา นะครับอ่านะครับเป็นหกรูร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ดนะ นะครับผมอ่า ล้อ ที อี ซี อี แล้วก็ อาร์ อี นะครับเป็นล้อที่นิยมในเมืองไทยพีคสุดๆเลยคือเมื่อประมาณสักสี่ถึงห้าปีที่แล้ว นะครับที่กำลังทำตลาดเข้ามาใหม่ๆบ้านเราล้อญี่ปุ่นล้ออะไรล้อแท้เข้ามานะครับแต่พอผ่านมาตอนนี้หลายปีแล้วปุ๊บล้อปลอมล้ออะไรพวกนี้ก็ทำมาขายเยอะนะครับเลยกลายเป็นว่าเกลื่อนกลาดไปหมดนะครับแต่ว่าต้นตำรับเขาว่าจริงๆมันจะเป็นล้อญี่ปุ่นแท้ล้อฟอสนะครับล้อฟอสก็คือแบบที่เคยบอกไป นะครับมันจะเบานะครับอยากรู้ว่ามันเป็นไงไป search ดูได้นะครับ นะครับเหมือนเดิมนะครับร้านเราอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด สองร้อยเมตรนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับมีสาขาเดียวนะครับไม่มีสาขาอื่น นะครับมีที่นี่เท่านั้นนะครับผมยังไงสนใจตัวไหนสอบถามมาได้นะครับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ